นี่เป็นการสาธิตการนวดหัวคอบ่าไหล่ ของอาจารย์เจนนะครับ ก็กดตรงดวงตาเนี่ยครับ ตรงใกล้ตรงขอบตานะครับ คลึงเบาๆนะครับ แล้วก็คลึงเบาๆเนี่ย ลูบหัวเบาๆ ลูบหัว ไปเรื่อยๆ ตอนนี้ผมก็แพนกล้องไปเรื่อยๆนะครับ ให้เห็นจุดต่างๆนะครับ อันนี้ใช้โป้งนะครับ คลึงตรงขมับ เดี๋ยวสักพักจะแพนกล้องให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ไม่ต้องกดแรงครับ กดเบาๆ คลึงไปสักพัก แล้วก็มานวดหัวนวดขมับเหมือนเดิมนะครับ ท่าเหล่านี้จะช่วยในการผ่อนคลาย อันนี้บิดคอนิดหนึ่งแล้วก็จะมานวดตรงคอนะครับ ตรงนี้ส่วนใหญ่หลายๆคน มักจะเกิดจากการตกหมอน หรือเรียกว่านอนตกหมอนเนาะ บางคนก็ขี่มอเตอร์ไซค์ แล้วก็หันซ้ายหันขวาแล้วก็เกิดอาการเจ็บคอขึ้นมา ตรงนี้จะช่วยบรรเทาอาการได้นะครับ บางคนเป็นหนักก็อาจจะไม่หายภายในทันที แต่ก็จะช่วยบรรเทาได้นะครับ การนวดนวดเยอะก็ไม่ดี มันอาจจะทำให้ ระบมทำให้อักเสบได้นะครับ คนนวดจะต้องนวด กะระยะกะ ให้มันพอดีพอดีนะ ไม่มากเกินไป หรือไม่น้อยเกินไป นะครับ นวดคอเนาะ ก็นวดทั้งสองฝั่งนะครับผม หันอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ก็ รูดลงนะครับ รูดลงเบาๆ อาจจะใส่ออยหรือใส่ยาหม่องก็ได้นะ บางคนก็ไม่ชอบยาหม่อง เราก็ไม่ต้องใส่นะครับ ถ้าบางคนเจ็บคอมากๆ ก็อาจจะใช้ยาหม่องเพื่อบรรเทาอาการอักเสบบรรเทาอาการระบมได้ บางคนใช้ออยก็ ก็ได้นะครับ เนาะ แต่ยังไง คนนวดเราก็ต้องถาม ถามผู้ ถามลูกค้าก่อนนะ อันนี้ก็ นวดคอนะครับ ตรงหลังคอ นี่ก็นวดตรงท้ายทอย นะครับสองมือเลยครับอันนี้ใช้สองมือ นวดตรงท้ายทอย นะสังเกตดูตรงนิ้วโป้งเนี่ยก็จะ แตะตรงขมับไว้ ก็อาจจะ ช่วยตรงขมับได้นิดนึงแต่หลักๆก็จะตรงท้ายทอยนะครับ แล้วก็ลูบมาตรงหัวนะครับ กดเบาๆนะครับกดเบาๆนะครับก็คลึงไปนะฮะขมับ ตามหัว ประมาณเราสระผมนั่นแหละครับนะจะช่วยให้เลือดลมไหลเวียนสะดวก ตรงนี้ก็ ไปเน้นตรงท้ายทอยอีกทีหนึ่ง อันนี้ลงมาไหลหน่อย นะครับ ตอนนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับหุ่นหุ่นของเราบอกว่าสบายกำลังสบาย พอดีผม ปิดเสียงต้นฉบับไว้เนาะเพราะว่าตอนนวดเนี่ย มีอาจารย์เดียอยู่เตียงข้างๆกำลังสอน นักเรียนอีกคนหนึ่ง นะครับผมก็เลย ปิดเสียงไว้แล้วก็มาพากย์เพราะว่ามันจะมีเสียงที่อาจารย์เดียกำลังสอนนักเรียนแทรกเข้ามาตลอดนะครับ อาจจะทำให้ผู้ฟัง สับสนนะครับ ก็เลยปิดเสียงตรงนั้น นะแล้วก็มาพากย์เองนะ ตอนนี้ก็นวดไหล่นะครับ ใช้โป้งนะครับใช้โป้งกดไหล่นะครับด้านหลัง ผู้นวดหรือหมอนวดทุกคนนะก็จะต้องเอาหมอนมารองนะครับ นะเพื่อเป็นดูเป็นการเป็นสุภาพกับกับหุ่นนวดกับกับลูกค้า นะครับตอนนี้ไล่มานวดแขนนะครับผม ตอนนี้น้องจอยนะกำลังเคลิ้มนะครับสบาย ปกติน้องจอยบอก ไม่ชอบนวด แต่น้องจอยก็มาเรียนนวด <laughs> แต่ตอนนี้เป็นหุ่นเอง กำลังเคลิ้มกำลังสบายนะครับนวด ต้นแขนนวด แขนแล้วก็นวดตอนนี้มานวดมือนวดข้อมือนะครับ นวดตรงท้องแขนนะครับผม นะดึงนิดนึงแล้วก็ กดเบาๆไล่ตามเส้นนะครับ ทุบพอประมาณอีกข้างหนึ่ง นวด นะครับ เอาให้สบายสบาย สังเกตดูนะครับ นวดนิ้วก็กดนะครับ ปกติจะมีท่านวด มือนวดแขนอยู่แล้วนะครับ ก็ใกล้เคียงกันนะครับ ตอนนี้มาเรามารวบไปตอน รวบไปด้วยกันกับตรงนี้นะครับ กับตรงที่นวดหัวนะครับ บางร้านอาจจะสอนนวดแยกนะครับ ของเราก็มีสอนนวดแยกตรงมือตรงข้อมือตรงฝ่ามือ ทางการวอร์มทางการนวดเหมือนกันนะครับ ก็ ดัดแขนนิดนึงนะครับ ดึง แล้วก็บีบต้นตรงต้นแขน ดึงนิดนึงแล้วก็ทุบทุบทุบ ให้ลุกนะครับ ตอนนี้จะนวดไหล่ บางจังหวะก็ หันกล้องไป เห็นชัดบ้างไม่เห็นชัดบ้างนะครับ อันนี้ต้องให้ ลูกค้าเอนหัวไปข้างหน้านิดนึง แล้วก็เอา ศอกข้างหนึ่งมาดันหัวอีกศอกข้างหนึ่งก็กดตรง ไหล่นะครับผม นะครับ กดแล้วก็เดินบางบางคนก็จะคลึงด้วย นะครับจะไม่เรียกว่าคลึงเรียกว่ากลิ้งนะครับ ก็จะกลิ้งแขนไปด้วย นะครับ แบบนี้จะช่วยทำให้คอ ลูกค้านะครับ สบายขึ้นยืดขึ้น อันนี้ก็ดึงแขนมานะครับ ยืดนะเอาศอกเอาศอกกดตรง ตรงหลังนะครับ ตรงสะบัก ทำซ้ายขวานะครับทำข้างหนึ่งเสร็จต้องทำอีกข้างนะครับ เขาบอกถ้าทำข้างเดียวแล้วเดินคอเอียงนะไม่ได้ ต้องทำสองข้างให้มัน balance ให้เลือดลมมันไหลสะดวกขึ้น เหมือนกัน นวด ไหล่เสร็จตรงนี้ก็ต้องดึงแขนแบบนี้มาแล้วก็เอาศอกไล่ตรง ตรงร่องสะบัก นะครับ ช่วยช่วยช่วยบรรเทาอาการสะบักจมได้ เสร็จแล้วก็มา บีบไหล่บีบคอกันต่อนะครับนี่ครับอันนี้ก็คือจุดคอ จุดเดียวกันกับจุดจุดตอนนอนตอนเอ้ย จุดตอนนอนนะครับขอโทษที่ตกเขมร นะครับ ก็จุดเดียวกันนะครับเพียงแต่เปลี่ยนท่านะเพราะว่า บางทีกดนานไปมันก็ไม่ดีกับลูกค้านะครับเราก็ต้องกด นะครับสลับกดนิดนึงแล้วก็ปล่อยให้ เลือดลมมันไหลเวียนหน่อยแล้วก็ค่อยมากดอีกทีหนึ่งนะ นี่ก็จุดกดตรงขมับนะครับ ขมับก็จะมีตรงเส้นตรงคอนะครับ ซ้ายขวาสองจุดนะครับแล้วก็มีจุดตรงกลางนะตรงท้ายทอย โอ้ยขอโทษที่ไม่ใช่ขมับตรงท้ายทอยนะครับผม นะวิธีการกดการนวดก็ดูเอาเองนะครับ คร่าวๆนะครับประมาณนี้ เสร็จแล้วก็จะไปดัดกันนิดนึงนะครับ เอามือประสานท้ายทอยนะครับ เอาขาข้างใดข้างหนึ่ง ข้ามหัวเข่าลูกค้าไปนะนะแล้วก็เตรียมบิดนะ นับหน่อยก็ได้หนึ่งสองสามนะครับให้ลูกค้าอย่าเกร็งนะครับ นะ ดันไปสักนิดหนึ่งมันก็ดังปึ๊กนะครับ บางคนเกร็งมากก็จะตึงมากก็จะแข็งมากนะบางบางบางคน ก็ต้องบอกให้ลูกค้าว่าทำตัวสบายๆนะครับตรงนี้จะช่วยให้ เลือดลมไหลเวียนดีขึ้นนะครับจะโล่งขึ้นอันนี้หัวเข่าดันหลังนะครับ นะหัวเข่าด้านหลัง ก็ถ้าคนตัวใหญ่ฮะคนตัวใหญ่ก็คนนวดตัวเล็กนะครับ หุ่นนวดตัวใหญ่ก็อาจจะไม่ต้องก็ได้นะครับเพราะว่าเราจะมีท่าด้านหลังนะท่านวดตอนนวดด้านหลังแล้วก็ กดด้านหลังให้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะสบายเหมือนเหมือนทำสะพานโค้ง <laughs> แต่มีหัวเข่ารองหลังนะครับอยู่ก็จะทำให้ สบายไปอีกนิดหนึ่งนะครับ ช่วยในเรื่องเลือดลมไหลเวียนได้สะดวกขึ้น อ๋อโล่งโล่งนะอันนี้กดหลังนิดนึงนะครับ เหยียดขานะครับเหยียดขานะ นะช่วยอันนี้ช่วยให้ยืดนะครับผม นะ เสร็จแล้วบีบหลังแล้วก็ทุบหลังหน่อย แล้วก็ นะครับเป็นอันจบ